ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องน้องแค่ผมดูตอนนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วกับช่องน้องภูมิเล่นเกมนะครับผม เวลามันอัดแต่ผมไม่ค่อยได้แบบในเวลาผมพูดอะมันจะได้ยินแบบน้องภูมิเล่นเกมเฉยๆอะไรพวกเนี้ยคนดูโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น ไม่ใช่พวกแรงใหญ่ไม่ใช่แรงอะไรพวกนี้นะผมจะมาเล่นปืน เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะคนดู ซองยาวกันหนึ่งวันนะคนดู ผมจะมาเล่นซองยาวหนึ่งวันนะคนดู โอเค ไปดูกันเลย let's go นี่นะคนดูยิงยิงผิดตัว โอ้ยเดี๋ยวนะคนดู ซองยาวจะมีหกนัดนะคนดู เราไปใช้กับเกมจริงกันเลยคนดู let's go โอเค คนดูผมอยู่ในเกมจริงกันนะโห คนโคตรเดือดอะคนดู คนโคตรเดือดอะไปไหนหมดแล้ววะ คนโคตรเดือดอะคนดู โอ้โห คนดูตาย แตก เจอแล้วคนดูเจอแล้วเจอแล้ว ขอไปแจมดีกว่า ใจแจมสักหน่อย เอ้า มาแจมตายเลยคนดู แตกแตกแตก อุ้ย โดนล่าหัวผมเลยคนดู เฮ้ย
Double kill.
แตกคู่ แตกคู่ แตกคู่
Quadra kill.
ค้างอะคนดู